เดินขึ้สนสวนวัญกลียแต่เท้าท่านกลับมาแล้วเหรอวันนี้ข้าซื้อปลาสดๆสมาเอายังซื้อข้าวเหนียวกับมเมล็ดท้อมาหลายจินเดี๋ยวจะมาลองทำขนมโกลลูกท้อดูมเมล็ดลูกท้อเรือนหอนวนเจ้าอาจารย์ท่านได้ยินเรื่องวิชาบทกวีแล้วหรือยังพี่สาวคนดีของข้าตอบถูกทีเดียวยี่สิบกข้อ อาจารย์ชื่นชมไม่หยุดปากเลยแหมถ้าไม่เห็นว่าหน้าเสียสงูงอมากแค่ไหนแต่ยังต้องฝืนยิ้มแสดงความยินดีตลกชะมัดเลยคุณร้องนิ้งข้าปล่อยปลาละเลยเจ้าเกินไปใช่ไหมคำพูดพวกนี้เจ้าควรพูดต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอเป็นกันเองเกินไปก็ไม่ได้กลัอาจารย์เกินไปก็ไม่ได้เป็นสิทธิ์นี่ยากจริงๆ ินมื้อเที่ยงแล้วหรือยังนี่มันมองยามใดกันแล้วก็ต้องกินแล้วสิของหวานเหรออืมก็กินแล้วนะไหนว่าไม่ชอบกินขนมหวานในวังวันนี้มีขนมออกรสเค็มก็เลยกินไปหลายชิ้นทำไมกันเรียนพินกินขนมหวานไม่ได้เหรออ้อาวอา้อาอืมอืมมากินสิขนมกลุกทอยอีกแล้วทำจากน้ำผึ้ง ไม่ค่อยหวานข้าไม่ชอบกินอืมอร่อยมากหอมหวานมากแต่ไม่เลี่ยนรสชาติเหมือนตอนนั้นอาจารย์ซื้อมาจากไหนล้อของจากในวงนะังเนอะพ่อครัวเป็นคนทำหากว่าเจ้าชอบอก็เอาไปให้หมดเถอะเช่นนั้นก็ขอบคุณอาจารย์ จริงๆแล้วยังมีอีกเรื่องที่ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เรื่องใดตอนที่เข้ามาเมืองหลวงอาจารย์ก็เหมือนกับคนอื่นเรียกข้าว่าคุณหนูรองเจียงแต่หลังจากที่เจอเรื่องอันตรายอาจารย์ก็ไม่ได้เรียกว่าคุณหนูรองเจียงเรียกว่าคุณหนูรองหนิงก่อนนี้ข้าไม่ทันสังเกตบัดนี้มานึกดูจึงเข้าใจในความหมายของอาจารย์ก็แค่ชื่อเรียกทั่วๆไปไม่ได้มีความหมายอะไรเจียงเสวียนหนิงเจียงเสวี่ยหุย เจียงก็คือชื่อของตระกูลเสีย่ยคือคำบอกลำดับรุ่นมีเพียงแค่ชื่อหนิงที่เป็นของข้าจริงๆแยกข้าออกจากผู้อื่นอาจารย์มองปมในใจของข้าออกจึงได้เรียกข้าเช่นนี้เพื่อให้ข้าสบายใจขึ้นใช่หรือเปล่า